เราแล้วสวัสดีค่ะคุณพวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะในสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับปัจจัยที่เราจะต้องติดตามกันว่าจะส่งผลกระทบหรือมีผลอย่างไรต่อตลาดทองคำค่ะ
ค่ะ อย่างที่เมื่อกี้นี้ทางคุณได้กล่าวไว้ก็คือสัปดาห์นี้เนี่ยปัจจัยที่น่าจะจับตามองน่าจะเป็นซีกยุโรป
ค่ะ
วันนี้เนี่ยทางด้านกรีกเนี่ยก็จะเป็นเป็นวันที่ถึงดิวที่จะต้องจ่าย หนี้ระยะระยะสั้นนะนะคะประมาณ
ค่ะ
สามจุดสอง พันล้าน ซึ่งทางกรีกเองก็สามารถแก้ไขปัญหาข้อหน้าของตัวเองได้ด้วยด้วยวิธีการเอาพันธบัตรออกมาขาย สี่พัน ล้านยูโร อันนั้นก็จบไป แต่ก็จะมีปัจจัยหลักๆหลายตัวที่ต้องจับตามองอย่างเช่น วันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยทางกรีกก็จะมีการหารือกับเยอรมันนะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ต้องจับตามองว่าจะมีนโยบายอะไรออกมา
ค่ะ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะมีการหารือในเขตยูโรโซนไม่ว่าจะเป็นเยอรมันกับ ฝรั่งเศส หรือว่าทางกรีกกับฝรั่งเศสก็ แทบจะบอกได้เลยว่าทุกวันจากวันนี้ไปจนถึง วันที่ ยี่สิบห้า จะมีการประชุมตลอด แล้วก็ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนต้องจับตามองก็คือวันพุธ
ค่ะ
วันพุธเนี่ยจะมีการประกาศของ
ค่ะ
เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ
ค่ะ
เอ่อ จะจะมีการเอ่อแถลงนโยบายของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ซึ่งมีการประชุมเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยประมาณวันที่ สิบกว่านะคะ ก็อาจจะออกมาแถลงนโยบายทางการเงินว่าหลังจากการประชุมแล้วมีแนวโน้มที่จะมีการเอา เอ่อ เอาเงินเข้ามาในระบบด้วยวิธีไหนไม่ว่าจะเป็นการเอา คิว อี สาม เข้ามาหรือการ ลดดอกเบี้ยเพื่อเงินฝากเพื่อให้ดอกดอกเบี้ยลดลงแล้วก็สามารถทำให้มีในสภาพคล่องในตลาดมีมากขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะทาง YLG ให้กรอบการเคลื่อนไหว
ค่ะ
เอ่อของสำหรับทองคำสัปดาห์นี้ไว้ในกรอบที่เท่าไหร่คะ
สัปดาห์นี้เราให้แนวรับแรกอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ส่วนรับที่สองนี่อยู่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
บาทต่อบาททองคำ ส่วนแนวต้านเรามองไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้านแรกและต้านถัดไปอยู่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะค่ะนี้เป็นกรอบเคลื่อนไหวนะคะรอปัจจัยจากยุโรปเป็นหลักนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะคุณภวันณววัฒนทรัพย์นะคะรองประธานกรรมการบริหารบริษัท
ค่ะ
YLG Bullion and Future จำกัดนะคะมาต่อ
ค่ะ